ผมว่าหลายคนในปัจจุบันเนี้ย กำลัง วางผิดความหมายของฮกลกซิ่วจริงๆแล้วก็คือ สวัสดีครับอาจารย์ขอความรู้เกี่ยวกับฮกลกซิ่วและเรือสำเภาด้วยนะครับความหมายของฮกลกซิ่วอ่ะผมว่าหลายคนในปัจจุบันเนี้ย กำลัง วางผิดความหมายของฮกลกซิ่วจริงๆแล้วก็คือ ลักษณะหรือคุณสมบัติ ของเทพเจ้าที่คนหนึ่งมีสุขภาพดีมาก นะครับนั่นคือ3สิ่งที่ตี่ลี่ฮวงจุ้ยกำลังบอกว่าสิ่งที่เราจัดให้คุณ3สิ่งนี้คืออะไรสิ่งแรกคือคุณต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงก่อนนะครับ สิ่งแรกคุณต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงสิ่งที่2คุณต้องมีอำนาจและบารมีเพื่อที่คุณจะต้องปกครองลูกน้องและบริวาร นะครับเมื่อไหร่ถ้าคุณมีลูกน้องบริวารถ้าคุณปกครองเขาไม่ได้ปัญหาที่พวกคุณจะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็คือปัญหาที่ลูกน้องทำงานอยู่กับเราทำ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 ไปเราให้ความรู้ถามว่าคุณก็อยากให้เขาเก่งเพราะคุณคิดว่าถ้าเขาเก่งเมื่อไหร่ เขาก็จะมาช่วยงานคุณได้นะนี่คือความหมายของฮกลกซิ่วคุณจะเห็นว่าคนนึงทำไมโอ๊ยแก หนวดเข้าเฟิ้มเลยอะไรเนี่ยเขาร่างกายแข็งแรงมากอยู่อายุเป็น100 ปีเลย อีกคนนึงจะมียศถาบรรดาศักดิ์มากมายนะครับก็คือมีอำนาจ นะครับมีอำนาจก็คือเขาจะมีลูกน้องการปกครองมีบริวารคุมลูกน้องของเขาได้หน้าที่การงานของเขา สิ่งที่คุณต้องอยากให้ลูกน้องเก่งเพราะว่าอะไรหนึ่งคุณอาจจะคิดว่าเป็นตัวแทนของคุณได้ นะครับเป็นตัวแทนของเราได้การเป็นตัวแทนของเรานี่ก็คือคุณจะได้ปล่อยวางและไว้วางใจได้ เราไม่สามารถบังคับเรือคนเดียวได้ แต่สิ่งที่เราต้องทำได้คือเราบังคับเรือไปในจุดที่มันสามารถทำธุรกิจได้แต่คนที่ลงไปทำธุรกิจให้เราคือลูกน้องและบริวารเรา นะครับก็คือลูกน้องและบริวารเรา เราก็เลยต้องมีอำนาจในการที่ปกครองเขาได้เราสั่งเขาหรือให้เขาช่วยงานนะครับก็เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็คือคุณทำงานให้เราเราก็มีผลตอบแทนให้ แต่ว่าถ้าคุณคุมเขาไม่ได้สุดท้ายแล้วคุณสอนวิชาเขาหมดแล้วนะให้เขาค้าขายคนนั้นคนนี้เหมือนกับผมเคยไปบอกกิจการหนึ่งว่า ธุรกิจของคุณถ้าคุณบอกว่ามีคนติดต่องานมาแล้วคุณโยนไปให้ผู้จัดการอย่างเดียวเลยโยนให้ผู้จัดการอย่างเดียวเลยนะ connection ผ่านผู้จัดการเลย สุดท้ายแล้ว ผู้จัดการก็จะบอกว่าจริงๆผมไม่ต้องมีคุณก็ได้ ผมสามารถทำเองได้หมดและลูกค้าเนี่ย ครั้งแรกคุณโยนให้ผู้จัดการก็กลายเป็นว่าครั้งต่อไปเขาก็จะไม่ติดต่อคุณแล้วเขาก็จะติดต่อผู้จัดการ เผลอๆผู้จัดการคุณออกไปเปิดบริษัทเองลูกค้าที่ดีลกับผู้จัดการอยู่ยังไม่รู้เลยว่าเขาย้ายบริษัทแล้ว นะครับนั่นก็คือว่าตัว อำนาจของเราเนี่ยมันต้องมี เพราะสิ่งแรกคุณได้แล้วสุขภาพได้แล้วคุณได้อำนาจแล้วสิ่งที่ตามมาสิ่งที่3ก็คือ ความรุ่งเรืองจะเห็นว่าอีกคนหนึ่งจะมีทรัพย์สินเงินทองมี ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ตัวเขาเลยนั่นคือความหมายของฮกลกซิ่ว นะครับคือตัวแทนความสำเร็จทั้ง3อย่างของมนุษย์ที่ต้องการแต่ใครล่ะที่จะจัดหรือใครล่ะที่จะทำบ้านให้มีครบทั้ง3อย่างให้ได้1สุขภาพผมบอกแล้วเกิดจากห้องนอนถูกไหมครับเกิดจากห้องนอนห้องนอนนี่ทำยังไง ห้องนอนนี่ก็คือเราจะต้องไปนอนห้องหลังห้องที่มี สุขภาพดีก็คือ ในห้องต้องไม่มีอะไรเลยถ้าใครผ่านจากการจัดบ้านจากผมเนี่ยคุณจะรู้ว่าผมจะจัดบ้านก็คือให้มีห้องนอนห้องเดียว ก็คือในห้องจะไม่มีอะไรเลยมีแต่เตียงนอนเดียว แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าบ้านก็จะมีห้องข้างๆแต่ที่ไม่ใช่ห้องเดียวกันก็คือจะเป็นห้องข้างเป็นห้อง แต่งตัวใส่เสื้อผ้าห้องดูหนังพักผ่อนตรงนั้น นะครับนั่นคือผมจัดให้2อำนาจเกิดจากอะไรตำแหน่งห้องนอนของคุณถ้าไปอยู่ห้องโซนหลังได้นั่นคือตำแหน่งอำนาจที่ถูกต้อง ถ้าคุณอยู่โซนหลังได้คุณก็จะคุมลูกได้ก่อนอันดับแรกให้คุมลูกให้ได้ก่อน นะครับ และสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือความร่ำรวยความสำเร็จที่มันตามมาก็คือ จัดพื้นข้างล่างห้องน้ำหันข้างให้ได้ประตูผลักเข้า บานสุดท้ายผลักออกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือลักษณะของการจัดทั้ง3อย่างของฮกลกซิ่วที่อยู่ภายในบ้านคุณนะครับใครเป็นลูกศิษย์เก่าๆผมจะรู้ว่า บ้านคุณเนี่ยจัดฮกลกซิ่วเนี่ยจริงๆแล้วรูปบ้านก็คือตัวแทนแต่สิ่งแล้วจริงๆแล้วฮกลกซิ่วอยู่ในบ้านคุณก็คือการจัดบ้านที่ถูกต้อง แล้วจริงๆแล้วฮกลกซิ่วเราจะไม่กราบไหว้บูชานะครับความเป็นจริงเลยฮกลกซิ่วจะไม่กราบไหว้บูชานะครับฮกลกซิ่วจะเป็นตัวแทนเฉยๆ เราสามารถวางน้ำไปได้ถ้วยหนึ่งแต่ว่าเราจะไม่จุดธูปไหว้ลักษณะการวางฮกลกซิ่วก็คือเราจะวางจากฝั่งซ้ายมาขวาเท่านั้นนะครับจะไม่วางหันออกหน้าบ้านเพราะว่าการวางหันออกหน้าบ้านเนี่ย ถ้าเราไม่ได้จุดธูปไหว้เราจะไม่วางหันออกนะครับเราจะวางหันข้าง นะครับจากซ้ายมาขวาเรียงทั้ง3องค์เลยฮกลกซิ่วนะครับส่วนเรือสำเภาง่ายๆครับไม่ยากเลยหันเรือออกหน้าบ้านอย่างเดียวหลายคนบอกว่าเอ้ยอาจารย์แต่หลายคนเขาก็บอกว่าให้หันเรือเข้าบ้านคือเอาทรัพย์เข้าบ้านทุกวันนี้คุณขับรถออกไปข้างนอกแล้วคุณต้องกลับบ้านไหมกลับ มันเหมือนเป็นแรงดึงดูดบ้านมันคือที่อยู่อาศัยของเราแล้ว เราขับรถออกไปสุดท้ายแล้วทุกคืนคุณต้องกลับมาบ้านอยู่ดี นะครับนั่นก็หมายถึงเรือนะถ้าเรือคุณออกไปทำธุรกิจข้างนอกไปค้าขายไปขนส่งสินค้าเสร็จแล้วเรือก็ต้องกลับมาเอาธุรกิจเอาความสำเร็จกลับมานั่นคือการที่ต้องหันเรือออกหน้าบ้านนะครับไม่ใช่หันเรือเข้าบ้านส่วนมากเรือที่หันหน้าเข้าคือเรือเสียใครมีเรืออยู่ก็หันออกหน้าบ้านให้ถูกต้องซะนะครับ